ดีครับ วันนี้ก็ทำ Pico ไปวันที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่เจ็บไม่คันอะไรแล้วนะฮะ ก็ สะเก็ดแผลก็เริ่มตกแล้ว เยอะด้วยนะครับ แล้วก็ หน้าก็ค่อนข้างที่จะแดงน้อยลงแล้วยังมีเหลือตรงแค่ส่วนที่เป็นจมูกที่ยังมีความรู้สึกว่ามันยังแดงเยอะกว่าบริเวณอื่นๆของใบหน้านะครับ อืม หน้าแห้งน้อยลงนะครับด้วย วันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะครับ หลังจากทำเลเซอร์ Pico นะฮะ ก็จะสังเกตว่า สะเก็ดหลุดไปหมดแล้วนะฮะ เหลือแค่รอยแดงๆแค่นั้นเอง แต่ที่เห็นอย่างได้ชัดก็คือตรงบริเวณที่รอยแดงๆจางไปแล้วนะครับ น่าจะใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเมื่อเทียบกับก่อนทำนะครับ ส่วนความเจ็บนี่คือไม่มีแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็คือแค่ ทาครีมกันแดดนะฮะ ก็ออกจากบ้านได้แล้ว หน้าใสขึ้นเยอะเลยเนี่ย เหลือจมูกเนี่ยยังเยอะอยู่ ยังแดงๆอยู่ ดีครับ วันนี้ก็วันที่ห้าหลังทำแล้วนะครับ ก็ แดงน้อยลงมากแล้ว เหลือนิดหน่อยตรงสีชมพูตรงนี้ ตรงแก้วทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ตรงจมูกก็เริ่มเป็นขุยๆแล้ว เป็นสะเก็ด ไม่ใช่สะเก็ดสิ เป็น เป็น เป็นเหมือนแผลลอกอะครับ ก็ไม่เจ็บไม่คันอะไรนะฮะ แล้วก็ตรงส่วนที่หายแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันก็ใสขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับก่อนทำ